สวัสดีค่ะ เราก็มาพบกันนะคะกับช่องพระเครื่องมั่งมีนะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่หนึ่งเก้าหกนะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่หนึ่งเก้าหกนะคะ มาในโปรโมชั่นนะคะ หนึ่งร้อย บาททุกรายการนะคะ ค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาทนะคะ ฝากช่องช่องทางการติดต่อด้วยนะคะ เบอร์และ ไอ ดี ไลน์ของน้องจะเป็นเบอร์เดียวกันนะคะ ศูนย์ แปด สอง เก้า เจ็ด เก้า แปด แปด สาม เจ็ด นะคะ พี่ๆนะ เดี๋ยวน้องจะไปเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ สำหรับรายการที่หนึ่งนะคะ จะเป็นพระกล่อง จะเป็นพระกล่องนะคะ นี่เลย วัดถ้ำบุญนาคนะคะ หลวงปู่ หลวงปู่ศรี เป็นหลวงปู่ศรีนะคะ อยู่ในกล่องแบบนี้เลยนะคะ นี่เลย ข้างหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อยู่ในกล่อง อายุยืนนะคะ เขาเรียกว่ารุ่นอายุยืน นี่เลย ไป นี่ค่ะสำหรับรายการที่หนึ่งนะคะ พี่ๆนะ ต่อกันด้วยรายการที่สองนะคะ รายการที่สองนะคะ จะเป็นชินราชนะคะ พี่นะ เป็นชินราชนะคะ มีโค้ดอยู่ข้างหน้านะคะ แล้วข้างหลังจะเป็นแบบนี้เนื้อเก่าๆแบบนี้นะคะสำหรับรายการที่สองนะคะ ต่อกันด้วยรายการที่สามนะคะ รายการที่สามจะเป็นพระสมเด็จนะคะ พี่ๆนะ เป็นพระสมเด็จนะจ๊ะ นี่เลยสำสำหรับรายการที่สามนะคะ จะเป็นพระสมเด็จนะ อยู่ในตลับสวยๆแบบนี้นะคะ ต่อกันด้วยรายการที่สี่เลยนะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ เลี่ยมพลาสติกมาแบบนี้นะคะ นี่เลยด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ พี่ๆนะ นี่เลยสำหรับรายการที่สี่นะคะ รายการนี้รายการที่สี่นะ ต่อกันด้วยรายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ พี่ๆนะ นี่เลยด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ น้องจะไปไวนิดนึงนะคะ นี่นะสำหรับรายการที่ห้านะคะ ต่อกันด้วยรายการที่หกนะคะ จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ จะเป็นพระท้าวเวสสุวรรณนะคะ เลี่ยมพลาสติกมาแบบนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลย ข้างในเป็นเนื้อคล้ายสีเงินนะคะ พี่ๆนะ แต่ไม่ใช่ไม่รู้ว่าเงินหรือเปล่านะคะสำหรับรายการที่หกนะคะท้าวเวสรายการที่หกนะคะ พี่ๆนะ ต่อกันด้วยรายการที่เจ็ดนะคะ รายการนี้รายการที่เจ็ดนะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ หน้าซ้อนกันอย่างนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ แล้วก็เลี่ยมอย่างนี้นะคะ เลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับรายการที่เจ็ดนะคะ ต่อกันด้วยรายการที่แปดนะคะ พี่ๆนะ รายการที่แปดนะคะ จะเป็นพระรอดพิมพ์พระคงนะคะ นี่เลย อยู่ในตลับแบบนี้นะคะสำหรับรายการที่แปดนะคะ พี่ๆนะ ต่อกันด้วยรายการที่เก้านะคะ รายการที่เก้าจะเป็นพระนะคะ พระหลวงปู่สุขนะคะ เป็นพระหลวงปู่สุขนะคะ เลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะสำหรับรายการที่เก้านะคะ ต่อกันด้วยรายการที่สิบนะคะพี่ๆนะ รายการนี้รายการที่สิบนะคะ จะเป็นพระเนื้อดินนะคะพี่ๆนะ เป็นพระเนื้อดินนะคะสำหรับรายการนี้นะ นี่เลยสำหรับรายการที่สิบนะคะ ต่อกันด้วยรายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการนี้รายการที่สิบเอ็ดนะ นี่เลยเหรียญสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการนี้รายการที่สิบเอ็ดนะ ต่อกันด้วยรายการที่สิบสองนะคะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ๆนะ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมเลี่ยมพลาสติกมาแบบนี้เหรียญยังสวยอยู่นะคะ นี่เลยเหรียญสวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับรายการที่สิบสองนะคะ ต่อกันด้วยรายการที่สิบสามนะคะ รายการนี้รายการที่สิบสามนะคะ นี่เลย เป็นรูปหล่อนะคะพี่ๆนะ เป็นรูปหล่อนะคะ เก่าๆแบบนี้นะคะ นี่เลยสำหรับรายการที่สิบสามนะคะ รายการนี้รายการที่สิบสามนะคะ ต่อกันด้วยรายการที่สิบสี่นะคะ จะเป็นพระนางพญานะคะ รายการที่สิบสี่จะเป็นพระนางพญานะคะ พี่ๆนะนี่เลยสำหรับรายการที่สิบสี่นะคะ ต่อกันด้วยรายการที่สิบห้านะคะ จะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะ เลี่ยมเก่าแบบนี้นะคะ นี่เลยสำหรับรายการที่สิบห้านะคะ รายการนี้รายการที่สิบห้านะคะ ต่อกันด้วยรายการที่สิบหกนะคะ จะเป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆนะ เป็นพระสมเด็จนะคะสำหรับรายการที่สิบหกเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะนี่เลยสำหรับรายการที่สิบหกนะ ต่อกันด้วยรายการที่สิบเจ็ดนะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปีหนึ่งเก้านะคะพี่ๆนะนี่เลย เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปีหนึ่งเก้ามีจานนะคะพี่ๆนะมีจานเต็มเลยนะข้างๆนะคะสำหรับรายการนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปีหนึ่งเก้านะคะ ต่อกันด้วยรายการที่สิบแปดนะคะ จะเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ รายการนี้รายการที่สิบแปดนะ นี่เลยสำหรับรายการที่สิบแปดนะคะ ต่อกันด้วยรายการที่สิบเก้านะคะ รายการนี้รายการที่สิบเก้านะคะ จะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ วัดปราสาทนะคะ หลวงปู่ทวดวัดปราสาทนะคะ นี่เลย กล่องเป็นพระกล่องนะคะพี่ๆนะ กล่องเก่าแล้วนะ นี่เลย ข้างในจะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังด้านก้นจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เลยสำหรับพระองค์รายการที่สิบเก้านะคะ รายการนี้รายการที่สิบเก้านะคะ นี่เลย ต่อกันด้วยรายการที่ยี่สิบนะคะ จะเป็นพระซุ้มกอนะคะ พี่ๆนะ เป็นพระซุ้มกอนะคะ ไม่มีกระหนกนะคะสำหรับรายการที่ยี่สิบนะคะ เป็นพระซุ้มกอไม่มีกระหนกนะคะ ต่อกันด้วยรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ จะเป็นพระสมเด็จนะคะ เลี่ยมเก่าหนาๆแบบนี้เลยนะคะ ลงรักปิดทองมาแบบนี้เลยนะคะสำหรับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะพี่ๆนะ ต่อกันด้วยรายการที่ยี่สิบสองนะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปีหนึ่งสองนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปีหนึ่งสองนะคะสำหรับรายการที่ยี่สิบสองนะคะ ต่อกันด้วยรายการที่ยี่สิบสามนะคะ นี่เลยเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะหลวงพ่อเจ้าพระห้าพระองค์นะคะ นี่นะเป็นพระเนื้อดินนะคะ อยู่ในเลี่ยมเงินเก่าๆแบบนี้นะคะ พี่ๆนะนี่เลย ประมาณนี้นะคะพี่ๆนะสำหรับรายการที่ยี่สิบสามนะคะ ต่อกันด้วยรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ นี่เลย เป็นเหรียญทางสุโขทัยนะคะพี่ๆเหรียญทางสุโขทัยนะคะ นี่เลย สำหรับรายการที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ต่อกันด้วยรายการที่ ยี่สิบห้า นะคะ จะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่ๆนะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะนี่เลย เป็นแบบนี้นะคะสำหรับรายการที่ ยี่สิบห้า นะคะ ต่อกันด้วยรายการที่ ยี่สิบหก นะคะ จะเป็นพระสมเด็จนะคะ ลงรักปิดทองนะคะ อยู่ในตลับสวยๆแบบนี้นะคะ นี่เลยสำหรับรายการที่ ยี่สิบหก นะคะ รายการนี้รายการที่ ยี่สิบหก นะคะพี่ๆนะ ต่อกันด้วยรายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ จะเป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะคะพี่ๆนะ เป็นพระเนื้อดินนะคะ นี่เลยเนื้อสวยๆแบบนี้นะคะรายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ รายการนี้รายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ต่อกันด้วยรายการที่ ยี่สิบแปด นะคะ เป็นพระสมเด็จเนื้อผงแบบนี้นะคะ นี่เลย รายการที่ ยี่สิบแปด นะคะ ต่อกันด้วยรายการที่ ยี่สิบเก้า นะคะ รายการที่ ยี่สิบเก้า จะเป็นพระหลวงปู่เอี่ยมเลี่ยมมาในพลาสติกแบบนี้นะคะ รายการที่ ยี่สิบเก้า นะจ๊ะ นี่เลยสำหรับรายการที่ ยี่สิบเก้า นะคะพี่ๆนะ ต่อกันด้วยรายการที่ สามสิบ นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะสำหรับรายการที่ สามสิบ นะคะ รายการนี้รายการที่ สามสิบ นะจ๊ะ นี่เลยสำหรับรายการที่ สามสิบ นะคะ ต่อกันด้วยรายการที่ สามสิบเอ็ด นะคะ จะเป็นหลวงพ่อ ทองมานะคะ เป็นหลวงพ่อทองมานะคะ พี่ๆนะ นี่เลย เลี่ยมเลนหนาแบบนี้นะพี่ๆนะ สำหรับรายการที่ สามสิบเอ็ด นะคะ ต่อกันด้วยรายการที่ สามสิบสอง นะคะ เป็นสมเด็จเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่ๆนะ นี่เลย เนื้อสวยๆแบบนี้นะคะสำหรับรายการที่ สามสิบสอง นะคะสำหรับ รายการนี้นะ ต่อกันด้วยรายการที่ สามสิบสาม นะคะ รายการนี้รายการที่ สามสิบสาม นะคะพี่ๆนะ นี่เลยสำหรับรายการที่ สามสิบสาม ต่อกันด้วยรายการที่ สามสิบสี่ นะคะ จะเป็นพระรอดนะคะพี่ๆนะ เป็นพระรอดนะคะ นี่เลยสำหรับรายการที่ สามสิบสี่ นะคะ ต่อกันเลยนะคะ รายการที่ สามสิบห้า จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ หน้ากากทองแบบนี้นะคะ เป็นเหรียญนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ ด้านหน้าจะเป็นหน้ากากทองนะคะ พี่ๆนะนี่เลยสำหรับรายการที่ สามสิบห้า นะคะ ต่อกันด้วยรายการที่ สามสิบหก นะคะ รายการนี้รายการที่ สามสิบหก นะจ๊ะ นี่เลยสำหรับรายการที่ สามสิบหก นะคะ ต่อกันด้วยรายการที่ สามสิบเจ็ด นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะคะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะจ๊ะ นี่เลยสำหรับรายการที่ สามสิบเจ็ด นะคะ รายการนี้รายการที่ สามสิบเจ็ด นะ ต่อกันด้วยรายการที่ สามสิบแปด นะคะ จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ แต่ว่ามีหลายสีนะคะ มีหลายสีนะพี่ๆนะ ดูนะ นี่เลยเป็นสีรุ้งเลยนะคะ นี่นะสำหรับพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ รายการที่ สามสิบแปด นะคะ ต่อกันด้วยรายการที่ สามสิบเก้า นะคะ จะเป็นเหรียญชินราชนะคะ เป็นเหรียญชินราชนะคะ พี่ๆนะ นี่เลย เป็นเหรียญชินราชนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะสำหรับรายการที่ สามสิบเก้า นะคะ ต่อกันด้วยรายการที่ สี่สิบ นะคะ รายการนี้คือรายการที่ สี่สิบ นะจ๊ะ นี่เลย รายการนี้รายการที่ สี่สิบ นะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะ ต่อกันเลยนะคะ รายการที่ สี่สิบเอ็ด นะคะ รายการนี้รายการที่ สี่สิบเอ็ด นะคะ จะเป็นพระนาคปกนะคะนี่เลย เป็นพระนาคปกหลวงปู่ทิมนะคะสำหรับรายการที่ สี่สิบเอ็ด นะคะ ต่อกันด้วยรายการที่ สี่สิบสอง นะคะ จะเป็น นี่นะ หลวงปู่อะไรเนี่ย สมเด็จเจ้า นี่นะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะพี่ๆนะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ นี่นะสำหรับรายการที่ สี่สิบสอง นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบสาม นะคะ จะเป็นพระนางพญานะคะ เป็นพระนางพญาอยู่ในตลับแบบนี้นะคะสำหรับรายการที่ สี่สิบสาม นะ ต่อกันด้วยรายการที่ สี่สิบสี่ นะคะ จะเป็นพระสมเด็จนะคะ เนื้อสวยๆแบบนี้นะ อยู่ในตลับแบบนี้เลยนะคะสำหรับรายการที่ สี่สิบสี่ นะคะ ต่อกันด้วยรายการที่ สี่สิบห้า นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณเจริญพรบนนะคะพี่ๆนะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณเจริญพรบนนะคะ มีตอกโค้ดนะคะ เหรียญยังสวยอยู่เลยนะพี่ๆนะนี่เลยสำหรับรายการที่ สี่สิบห้า นะคะ ต่อกันด้วยรายการที่ สี่สิบหก นะคะ รายการนี้รายการที่ สี่สิบหก นะคะ นี่เลย สำหรับรายการที่ สี่สิบหก นะคะ รายการนี้นะ มีรูปภาพอยู่ข้างหลังนะคะ มีรูปภาพอยู่ข้างหลังนะ นี่เลย สำหรับรายการที่ สี่สิบหก นะคะ ต่อกันด้วยรายการที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ เหรียญโชคดีหลวงพ่อเกษมนะคะ เป็นเหรียญโชคดีหลวงพ่อเกษมนะคะ เลี่ยมเหรียญหนาๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เลย สำหรับรายการที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ ต่อกันด้วยรายการที่ สี่สิบแปด นะคะ จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ อยู่ในตลับแบบนี้เลยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะจ๊ะ สำหรับรายการที่ สี่สิบแปด นะคะ ต่อกันด้วยรายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดนะ นี่เลยเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นสามนะคะ สำหรับรายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ และรายการที่ ห้าสิบ นะคะ จะเป็นพระปิดตาไม่ทราบที่นะคะ นี่เลย เป็นพระปิดตาไม่ทราบที่นะคะ พี่ๆนะ นี่นะ สำหรับรายการที่ ห้าสิบ นะจ๊ะ ต่อกันด้วยรายการที่ ห้าสิบเอ็ด นะคะ เป็นพระเนื้อดินนะคะ พี่ๆนะ เป็นพระเนื้อดินนะคะ นี่นะ สวยๆแบบนี้นะ สำหรับรายการที่ ห้าสิบเอ็ด นะคะ ต่อกันด้วยรายการที่ ห้าสิบสอง นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสดนะคะ นี่เลย ด้านหน้านะคะ และด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ สำหรับรายการที่ ห้าสิบสอง นะคะ รายการนี้รายการที่ ห้าสิบสอง นะ ต่อกันด้วยรายการที่ ห้าสิบสาม นะคะ จะเป็นหลวงพ่อเงินอุ้มบาทนะคะ พี่ๆนะ เป็นหลวงพ่อเงินอุ้มบาทนะคะ อยู่ในตลับแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆนะ สำหรับรายการที่ ห้าสิบสาม นะคะ ต่อกันด้วยรายการที่ ห้าสิบสี่ นะคะ รายการนี้รายการที่ ห้าสิบสี่ นะคะ จะเป็นเหรียญนะคะ นี่เลย เป็นเหรียญแบบนี้นะคะ สำหรับรายการที่ ห้าสิบสี่ นะคะ ต่อกันด้วยรายการที่ ห้าสิบห้า นะคะ จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ รายการที่ ห้าสิบห้า นะคะ ต่อกันด้วยรายการที่ ห้าสิบหก นะคะ รายการที่ ห้าสิบหก จะเป็นพระปิดตานะคะ แปลกๆแบบนี้นะคะ นี่เลย ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ จะน่าจะเป็นเนื้อสำริดนะคะ พี่ๆนะ เป็นพระปิดตานะคะ สำหรับรายการที่ ห้าสิบหก นะคะ ต่อกันด้วยรายการที่ห้าสิบเจ็ดนะคะจะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะหลังแบบแบบนี้นะคะเป็นพระปิดตานะคะสำหรับรายการที่ห้าสิบเจ็ดนะคะต่อกันด้วยรายการที่ห้าสิบแปดนะคะจะเป็นพระซุ้มกอนะคะพี่ๆนะเป็นพระซุ้มกออยู่ในตลับแบบนี้นะจ๊ะนี่เลยสำหรับรายการที่ห้าสิบแปดนะคะต่อกันด้วยรายการที่ห้าสิบเก้านะคะจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะเป็นพิมพ์ขี้ตานะพี่นะนี่เลยเนื้อเก่าๆแบบนี้นะคะก้นจะเป็นแบบนี้นะพี่นะนี่เลยสำหรับรายการที่ห้าสิบเก้านะคะต่อกันด้วยรายการที่หกสิบนะคะรายการนี้รายการที่หกสิบนะพี่ๆนะนี่เลยเลี่ยมเลนหนาขนาดนี้เลยนะพี่สำหรับรายการนี้รายการที่หกสิบนะคะต่อกันด้วยรายการที่หกสิบเอ็ดนะคะจะเป็นเหรียญข้าราชการนะคะพี่ๆนะเป็นเหรียญราชการนะคะนี่เลยเป็นเหรียญที่ระลึกนะคะสำหรับรายการที่หกสิบเอ็ดนะต่อกันด้วยรายการที่หกสิบสองนะคะจะเป็นหลวงพ่อเงินนั่งอยู่บนช้างแบบนี้นะคะอยู่ในตลับแบบนี้เลยนะคะสำหรับรายการที่หกสิบสองนะคะต่อด้วยรายการที่หกสิบสามนะคะจะเป็นพระกิ่งนะคะเป็นพระกิ่งนะคะพี่ๆนะนี่เลยเป็นพระกิ่งนะไม่ทราบที่กิ่งที่ไหนนะคะสำหรับรายการที่หกสิบสามนะคะต่อกันด้วยรายการที่หกสิบสี่นะคะจะเป็นหลวงพ่อเงินเลี่ยมพลาสติกแล้วนะคะพร้อมใช้เลยนะคะนี่เลยสำหรับรายการที่หกสิบสี่นะคะรายการนี้รายการที่หกสิบสี่นะคะต่อกันด้วยรายการที่หกสิบห้านะคะจะเป็นพระปิดตานะคะอยู่ในตลับแบบนี้นะนี่เลยเป็นพระปิดตานะคะสำหรับรายการที่หกสิบห้านะคะต่อกันด้วยรายการที่หกสิบหกนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะสำหรับรายการที่หกสิบหกนะคะต่อกันด้วยรายการที่หกสิบเจ็ดนะคะจะเป็นพระสามองค์แบบนี้นะคะรายการที่หกสิบเจ็ดนะคะเป็นพระเนื้อชินนะคะพี่ๆนะเป็นพระเนื้อชินนะคะนี่เลยอยู่สามองค์แบบนี้เลยนะคะรายการที่หกสิบเจ็ดนะคะต่อกันด้วยรายการที่หกสิบแปดนะคะจะเป็นพระท่ามะปางนะคะเขาเรียกว่ากุท่ามะปางนะคะนี่เลยเป็นแบบนี้นะคะเป็นพระเนื้อดินนะคะพี่ๆนะสำหรับรายการที่หกสิบแปดนะคะต่อกันด้วยรายการที่หกสิบเก้านะคะรายการนี้รายการที่หกสิบเก้านะคะจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะอยู่ว่าเลี่ยมเลนหนาๆแบบนี้นะคะสำหรับรายการที่หกสิบเก้านะคะรายการนี้รายการที่หกสิบเก้านะและรายการที่เจ็ดสิบนะคะจะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะคะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขเก่าๆแบบนี้เป็นห่วงเชื่อมแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะนี่เลยสำหรับรายการที่เจ็ดสิบนะคะต่อกันด้วยรายการที่เจ็ดสิบเอ็ดนะคะเขาเรียกว่าบุเงินนะคะพี่ๆนะด้านหน้าด้านหน้าเป็นบุเงินนะข้างหลังจะเป็นเหมือนเนื้อว่านนะคะพี่ๆนะนี่เลยสำหรับรายการที่เจ็ดสิบเอ็ดนะคะ ต่อกันด้วยรายการที่เจ็ดสิบสองนะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อมุ้ยนะคะรายการที่เจ็ดสิบสองจะเป็นเหรียญหลวงพ่อมุ้ยนะคะนี่เลยเก่าๆแบบนี้นะรายการที่เจ็ดสิบสองนะคะต่อกันด้วยรายการที่เจ็ดสิบสามนะคะจะเป็นพระพระสมเด็จนะคะเลี่ยมพลาสติกเก่ามาแบบนี้นะเป็นพระสมเด็จนะคะเลี่ยมพลาสติกเก่ามาแบบนี้เลยนะคะสำหรับรายการที่เจ็ดสิบสามนะคะพี่ๆนะต่อกันด้วยรายการที่เจ็ดสิบสี่นะคะรายการนี้รายการที่เจ็ดสิบสี่นะคะนี่เลยรายการนี้รายการที่เจ็ดสิบสี่นะคะพี่ๆนะ ต่อกันด้วยรายการที่เจ็ดสิบห้านะคะจะเป็นเหรียญราหูนะคะพี่ๆนะเป็นเหรียญราหูนะคะด้านหลังจะมี ยันนะคะยันนูนออกมาอย่างนี้นะคะนี่เลยสำหรับรายการที่เจ็ดสิบห้านะคะต่อกันด้วยรายการที่เจ็ดสิบหกนะคะจะเป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆนะรายการที่เจ็ดสิบหกจะเป็นพระสมเด็จแบบนี้นะคะพี่ๆนะนี่เลยประมาณนี้เลยนะคะสำหรับรายการที่เจ็ดสิบหกนะคะต่อกันด้วยรายการที่เจ็ดสิบเจ็ดนะคะจะเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆนะอยู่ในตลับแบบนี้เลยนะคะสำหรับรายการที่ เท่าไหร่แล้วอะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ดนะคะรายการนี้รายการที่เจ็ดสิบเจ็ดนะคะพี่ๆนะต่อกันด้วยรายการที่เจ็ดสิบแปดนะคะรายการนี้รายการที่เจ็ดสิบแปดนะคะจะเป็นพระสมเด็จนะนี่เลยรายการที่เจ็ดสิบแปดนะคะต่อกันด้วยรายการที่เจ็ดสิบเก้านะคะรายการนี้รายการที่เจ็ดสิบเก้านะคะ นี่เลยเป็นหลวงพ่อเงินท่ามะไฟนะคะนี่เลยเนื้อเก่าๆอยู่ในตลับสวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่เลยสำหรับรายการที่เจ็ดสิบเก้านะคะต่อไปรายการที่แปดสิบนะคะนี่เลยเป็นพระยืนแบบนี้นะเขาเรียกว่าพระอะไรนะน้อง เอ๊ะหนูจำไม่ได้นี่นะคะแต่เก่าๆลงรักปิดทองมาแบบนี้มีดินด้วยนะคะเหมือนพระบูชาหนึ่งนิ้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่นะคะสำหรับรายการนี้นะคะรายการที่แปดสิบนะคะ เดี๋ยวน้องเอาพระมาใกล้ๆก่อนต่อไปรายการที่แปดสิบเอ็ดนะคะจะเป็นเหรียญนะคะพี่ๆนะเหรียญหลวงปู่เอี่ยมแบบนี้นะมาพร้อมประคตแบบนี้เลยนะคะนี่เลยเป็นอย่างนี้เลยนะคะสำหรับรายการที่แปดสิบเอ็ดนะคะ ต่อกันด้วยรายการที่แปดสิบสองนะคะจะเป็นเหรียญนะคะพี่ๆนะแปดสิบสองจะเป็นเหรียญแบบนี้นะคะพี่ๆนะนี่เลยแปดสิบสองนะต่อกันด้วยรายการที่แปดสิบสามนะคะ แปดสิบสามจะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมแบบนี้นะคะเก่าๆแบบนี้นะคะสำหรับรายการที่แปดสิบสามนะต่อกันด้วยรายการที่แปดสิบสี่นะคะจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะพี่ๆนะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดแบบนี้เลยสำหรับรายการที่แปดสิบสี่นะคะ <coughs> ต่อด้วยแปดสิบห้านะคะรายการนี้รายการที่แปดสิบห้านะคะเลี่ยมเลี่ยมเลี่ยมเลนหนาๆแบบนี้เลี่ยมสวยมากเลยนะพี่ๆนะนี่เลยเลี่ยมสวยนะคะนี่นะสำหรับรายการที่แปดสิบห้านะคะ ต่อกันด้วยรายการที่แปดสิบหกนะคะรายการนี้รายการที่แปดสิบหกนะคะจะเป็นพระปิดตาแบบนี้นะสำหรับรายการที่แปดสิบหกนะคะ ต่อกันด้วยรายการที่แปดสิบเจ็ดนะคะรายการนี้รายการที่แปดสิบเจ็ดนะคะพี่ๆนะนี่เลยรายการที่แปดสิบเจ็ดนะคะนี่เลยประมาณนี้นะคะต่อกันด้วยรายการที่แปดสิบแปดนะคะ แปดสิบแปด นะคะพี่ๆนะรายการนี้รายการที่แปดสิบแปดนะคะนี่เลยประมาณนี้นะต่อกันด้วยรายการที่แปดสิบเก้านะคะจะเป็นชินราชนะคะสวยๆแบบนี้นะพี่ๆนะนี่เลย เป็นชินราชนะคะพี่ๆเป็นรูปหล่อชินราชนะคะ ไม่มีโค้ดนะคะพี่ๆนะไม่มีโค้ดนะแต่เนื้อเก่าสวยมากอยู่ในกล่องแบบนี้นะน้องให้ไปทั้งกล่องเลยนะคะนี่เลย สำหรับรายการที่แปดสิบเก้านะคะต่อกันด้วยรายการที่เก้าสิบนะคะนี่เลยเป็นพระสมเด็จแบบนี้นะคะรายการที่เก้าสิบนะ นี่เลยสำหรับรายการที่เก้าสิบนะคะต่อกันด้วยรายการที่เก้าสิบเอ็ดนะคะ รายการนี้รายการที่เก้าสิบเอ็ดนะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันฉลุแบบนี้เลี่ยมพลาสติกสวยๆแบบนี้เลยนะรายการที่เก้าสิบเอ็ดนะต่อกันด้วยรายการที่เก้าสิบสองนะคะรายการที่เก้าสิบสองนะคะจะเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะแบบนี้นะคะนี่เลย เป็นแบบนี้นะสำหรับรายการที่เก้าสิบสองนะต่อกันด้วยรายการที่เก้าสิบสามนะคะนี่เลยเป็นพระสมเด็จอย่างนี้นะคะ น้องไม่รู้ว่าพิมพ์อะไรบ้างนะคะสมเด็จนะสำหรับรายการที่เก้าสิบสามนะคะต่อกันด้วยรายการที่เก้าสิบสี่นะคะจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะพี่ๆนะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะนี่เลยสำหรับรายการที่เก้าสิบสี่นะคะต่อกันด้วยรายการที่เก้าสิบห้านะคะนี่เลยเป็นพระอย่างนี้นะคะหลวงปู่โต๊ะแบบนี้นะคะเป็นพระแบบนี้นะคะนี่เลย รายการที่เก้าสิบห้านะคะพี่ๆนะรายการนี้รายการเก้าสิบห้านะคะ ต่อกันด้วยรายการที่เก้าสิบหกนะคะนี่นะรายการนี้รายการที่เก้าสิบหกนะคะเป็นหลวงปู่ทวดนั่งอยู่บนช้างอย่างนี้นะเก่าๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับรายการที่เก้าสิบหกนะคะพี่ๆนะนี่เลยเก้าสิบหกนะคะ ต่อกันด้วยรายการที่เก้าสิบเจ็ดนะคะ เป็นรูปหล่อนะพี่ๆนะเป็นพระรูปหล่อนะคะนี่เลย เป็นเนื้อทองเหลืองเก่าๆนะคะ นี่นะสำหรับรายการที่เก้าสิบเจ็ดนะคะรายการนี้รายการที่เก้าสิบเจ็ดนะต่อกันด้วยรายการที่เก้าสิบแปดนะคะจะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่ๆเป็นหลวงปู่ทวดนะคะสำหรับรายการที่เก้าสิบแปดนะคะรายการนี้รายการที่เก้าสิบแปดนะต่อกันด้วยรายการที่เก้าสิบเก้านะคะจะเป็นพระรอดนะคะอยู่ในตลับสวยๆแบบนี้นะรายการที่เก้าสิบเก้านะคะ นี่เลยต่อไปรายการที่หนึ่งร้อยนะคะจะเป็นพระเนื้อดินนะคะเป็นพระลีลาเป็นพระลืนยืนแบบนี้นะคะเปิดโลกแบบนี้นะคะสำหรับรายการที่หนึ่งร้อยนะคะพี่ๆนะรายการนี้รายการที่หนึ่งร้อยนะ รายการที่หนึ่งร้อยหนึ่งนะคะรายการนี้รายการที่หนึ่งร้อยหนึ่งนะนี่เลยเป็นแบบนี้นะคะรายการที่หนึ่งร้อยหนึ่งนะ ต่อด้วยรายการที่หนึ่งร้อยสองนะคะรายการนี้รายการที่หนึ่งร้อยสองนะคะนี่เลยรายการที่หนึ่งร้อยสองนะต่อกันด้วยรายการที่หนึ่งร้อยสามนะคะพี่ๆนะเป็นพระสมเด็จนะแต่น้องสมเด็จมีหลายรายการนะคะแต่น้องไม่ทราบพิมพ์นะคะพี่ๆนะว่ามีพิมพ์อะไรบ้างนี่ร้อยสามนะคะต่อกันด้วยร้อยสี่นะคะนี่เลยนี่รายการที่หนึ่งร้อยสี่นะคะพี่ๆนะนี่เลยสำหรับรายการที่หนึ่งร้อยสี่นะคะนี่เลย ต่อกันด้วยรายการที่หนึ่งร้อยห้านะคะหนึ่งร้อยห้านะคะนี่นะสำหรับรายการที่หนึ่งร้อยห้าเป็นพระสมเด็จนะคะลงรักปิดทองแบบนี้เลยนะแล้วด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะเป็นปะอ่าเขาเรียกว่ากดลงไปเป็นพุทธจารย์โตนะคะพี่ๆนะด้านหลังปั๊มลึกลงไปอย่างนี้เลยนะคะสำหรับรายการที่หนึ่งร้อยห้านะคะต่อด้วยรายการที่หนึ่งร้อยหกนะคะจะเป็นเหรียญโสธรนะคะเลี่ยมเก่าแบบนี้นะคะหนึ่งร้อยหกนะคะพี่ๆนะนี่เลยหนึ่งร้อยหกนะต่อกันด้วยหนึ่งร้อยเจ็ดนะคะจะเป็นพระปิดตานะคะพี่ๆนะเป็นพระปิดตาแบบนี้นะไม่ทราบที่นะคะพี่ๆนะเป็นพระปิดตานะคะน่าจะเป็นเนื้อเก่าๆเนื้อน้องไม่แน่ใจว่าเนื้ออะไรนะคะสำหรับรายการที่หนึ่งร้อยเจ็ดนะคะต่อกันด้วยรายการที่หนึ่งร้อยแปดนะคะนี่เลยจะเป็นเหรียญหลวงพ่อไปแบบนี้นะคะเป็นหลวงพ่อไปแบบนี้นะคะหนึ่งร้อยแปดนะคะต่อด้วยหนึ่งร้อยเก้านะคะพี่ๆนะหนึ่งร้อยเก้า หนึ่งร้อยเก้าจะเป็นจอบนะคะเป็นพระจอบหลวงพ่อเงินนะคะเป็นพิมพ์จอบใหญ่นะคะพี่ๆนะนี่เลยหนึ่งร้อยเก้านะคะและรายการที่หนึ่งร้อยสิบนะคะจะเป็นแบบนี้นะคะเป็นเหมือนลูกอมนะคะพี่ๆนะนี่นะมีมีประคตอะไรอยู่ข้างในเนี่ยนะคะเป็นแบบนี้นะสำหรับรายการที่หนึ่งร้อยสิบนะคะอันนี้รายการที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะคะเป็นสมเด็จนะคะสมเด็จนะคะเป็นพระสมเด็จลงรักปิดทองแบบนี้นะคะรายการที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะคะต่อด้วยรายการที่หนึ่งหนึ่งสองนะคะรายการนี้รายการที่หนึ่งหนึ่งสองนะคะนี่เลยต่อกันเลยนะคะรายการที่หนึ่งหนึ่งสามนะคะเป็นพระนางพญานะคะพี่ๆนะเป็นพระนางพญานะหนึ่งหนึ่งสามนะคะเป็นพระนางพญานะคะแล้วก็หนึ่งหนึ่งสี่จะเป็นพระสมเด็จนะคะนี่เลยเป็นพระสมเด็จแบบนี้นะคะหนึ่งหนึ่งสี่นะคะต่อด้วยรายการที่หนึ่งหนึ่งห้านะคะจะเป็นพระซุ้มกอนะคะพี่ๆนะหนึ่งหนึ่งห้าจะเป็นพระซุ้มกอนะคะนี่เลยแล้วก็หนึ่งหนึ่งหกนะคะจะเป็นพระอยู่ในกล่องนะคะพี่ๆนะนี่นะนี่เลยหนึ่งหนึ่งหกนะคะรายการนี้รายการที่หนึ่งหนึ่งหกนะคะพี่ๆนะนี่นะคะรายการนี้รายการที่หนึ่งหนึ่งหกนะต่อกันด้วยรายการที่หนึ่งหนึ่งเจ็ดนะคะหนึ่งหนึ่งเจ็ดจะเป็นพระผงสุพรรณนะคะพี่ๆนะหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะคะต่อกันด้วยหนึ่งหนึ่งแปดนะคะหนึ่งหนึ่งแปดนะพี่ๆนะนี่เลยหนึ่งหนึ่งแปดนะคะหนึ่งหนึ่งแปดนะต่อด้วยหนึ่งหนึ่งเก้านะคะเป็นพระสมเด็จนะคะหนึ่งหนึ่งเก้าและรายการที่หนึ่งสองศูนย์นะคะจะเป็นพระขุนแผนนะคะขุนแผนคู่แบบนี้นะคะเป็นพระขุนแผนคู่แบบนี้นะคะรายการที่หนึ่งสองศูนย์นะคะต่อกันด้วยต่อด้วยรายการที่หนึ่งสองหนึ่งนะคะหนึ่งสองหนึ่งนะคะจะเป็นเหรียญนะคะพี่ๆนะนี่เลยหนึ่งสองหนึ่งนะคะ แม่ค้าชักเหนื่อยแล้วหนึ่งสองสองนะคะนี้หนึ่งสองสองนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะคะเออเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะสำหรับรายการที่หนึ่งสองสองนะคะต่อไปรายการที่หนึ่งสองสามนะคะจะเป็นพระผงสุพรรณนะคะพี่ๆนะเป็นพระผงสุพรรณนะคะหนึ่งสองสามนะคะหนึ่งสองสี่นะคะหนึ่งสองสี่จะเป็นพระอ่าพระทางกำแพงเพชรนะคะเป็นพระนางกำแพงนะคะพี่ๆนะนี่เลยหนึ่งสองสี่นะคะต่อกันด้วยรายการหนึ่งสองห้านะคะหนึ่งสองห้าจะเป็นบุบุเงินนะคะเป็นนางพญานะคะแต่เป็นบุเงินนะคะนี่เลยหนึ่งสองห้านะคะต่อกันด้วยรายการที่หนึ่งสองหกนะคะหนึ่งสองหกนะคะจะน่าจะเป็นพระปิลันนะคะพี่ๆนะเป็นพระปิลันนะหนึ่งสองหกนะต่อกันด้วยหนึ่งสองเจ็ดนะคะนี่เลยหนึ่งสองเจ็ดนะคะสำหรับรายการนี้นะคะเป็นหลวงพ่อกวยนะคะพี่ๆนะมีมีรูปภาพอยู่ข้างหลังนะคะหนึ่งสองเจ็ดนะคะต่อกันด้วยหนึ่งสองแปดนะคะเป็นพระปิดตาสามอันแบบนี้นะคะหนึ่งสองแปดนะคะพี่ๆนะต่อกันด้วยหนึ่งสองเก้านะคะนี่เลยหนึ่งสองเก้านะคะหนึ่งสองเก้า หนึ่งสามศูนย์นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะหนึ่งสามศูนย์จะเป็นหลวงพ่อคูณนะคะและหนึ่งสามหนึ่งนะคะนี่เลยเป็นจอบเล็กนะคะหนึ่งสามหนึ่งจะเป็นพระจอบเล็กนะคะนี่เลยเป็นหลวงพ่อเงินนะคะรายการสุดท้ายนะคะหนึ่งสามสองนะคะหนึ่งสามสองนะคะจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดแบบนี้นะคะนี่เลยน้องก็มีมาให้ชมประมาณนี้นะคะอ่าเดี๋ยวน้องขอฝากช่องทางการติดต่อด้วยนะคะนี่เลยช่องทางการติดต่อของน้องนะคะพระเครื่องมั่งมีนะคะช่องทางการติดต่อเป็นเบอร์และดีไลน์จะเป็นเบอร์ศูนย์ แปด สอง เก้า เจ็ด เก้า แปด แปด สาม เจ็ดนะคะพี่ท่านใดที่เข้ามาชมใหม่ช่วยกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ที่น้องมานำเสนอนะจ๊ะวันนี้น้องก็ขอไปแค่นี้นะพี่ๆนะ